สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวไอ้ปืนใหญ่เครียด William Saliba สื่ออังกฤษเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของ William Saliba ว่าต้องร้างสนามไปราว 2 สัปดาห์เนื่องจากกองหลังอาร์เซนอลเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซาลิบาปากการังทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดเฝ้าบ้านชนะสเปอร์ทีมร่วมเมือง2-1ได้ครบ 90 นาทีแต่พลาดเกมล่าสุดที่ทีมปืนใหญ่ทำแต้มหล่นโดนแอสตันวิลล่าบุกมาเสมอ2-2ทั้งที่นำห่างถึง 2 ประตูโดยเกมที่ว่าเยเรียนทิมเบอร์แบ็กซ้ายดัตถูกโยกมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับกาเบรียลมาเกนเยสต่อปัญหาของซาลิบาล่าสุดเมื่อ 20 มกราคมเอ็กเพรสเผยว่าจะร้างสนามไปราว 2 สัปดาห์จากปัญหาเจ็บที่แฮมสตริงและจะพลาดการลงเล่นอีก 3 นัดในเกมแชมเปี้ยนลีก 2 นัดฟัดกับดินาโมซาเกร็บและจิโรนารวมทั้งเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเยือนวูฟวันเสาร์ที่ 25 มกราคมนี้ทั้งนี้หากซาลิบาหายเจ็บตามกำหนดเขาจะขึ้นสนามได้ในเกมบิ๊กแมตช์พอดีนัดที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 2 กุมภาพันธ์ก่อนที่เดอะกันเนอร์จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดที่ 2 วันที่ 5 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นเกมแรกของพวกเขาแพ้ทีมอีสานคารัง2-0เอาละครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ